สวัสดีครับ กลับมาพบกับ PPS News อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปรับชมบันทึกการเดินทางของเรากับโครงการ PPS จิตอาสาปันน้ำเพื่อน้องนะครับที่โรงเรียนบ้านถ้ำพระอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย โครงการจิตอาสาปันน้ำเพื่อน้องเป็นโครงการที่ PPS ของเราทำร่วมกับชมรมฟุตบอลคนเมืองสิงห์นะครับ ซึ่งทางชมรมได้มาชักชวนให้เราไปร่วมทำด้วย และเราทำโครงการมาแล้ว แปด ปีครับ และปีนี้เป็นปีแรกที่เรามาทำนอกเขตทำการของเรา การเดินทางของพวกเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
อยากให้ทุกคนใคร
เอาขึ้นมา
อยากให้คนใคร
เอาพวกเสื้อมาก่อนนะ
โอ้
มึงเอาเชือกออกมาก่อนดิเป็นคนคุมเหรอ
ตาชี่
ต่อรถใหม่นะแบบนี้แหละ
ไม่ต้องมาขึ้นเขาอ่ะ
มันไม่ครบนี่
มันหล่นข้างทางแม่พี่เอาเชือกรัดไหม
ตรง ก็ตรงข้างมุมขวาล่างไงที่มันเป็นรูปยู เอส บี อะครับ มุมขวาล่างกดให้มันกดย่อย่อ
ไอ้มันนี่ตอนแรกเขาเข้า เนี่ยครับขับร้อยเงี้ยโดน
พี่บอกไปให้สาวพี่บอกรถแล้วป่านเนี้ย ตังค์อะ ซื้อนี่หน่อยดิ ซื้ออะไรครับ ซื้อชาแต่ไม่เย็นชา
ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวกันแถวลพบุรีนะคะ ชื่อร้านครัวเมียถึงละกาค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปดูในร้านเลยค่ะ ผัดเผ็ดหมูป่าไข่เจียวกุ้งสับแกงส้มชะอมกุ้งไก่ผัดเม็ดมะม่วง
เรากำลังจะไป เขาค้อครับเรามุ่งหน้าเขาค้อนะครับตอนนี้เราแวะครึ่งทางอยู่
ไปซื้อของมา
เดี๋ยวแวะซื้อเสบียงก่อนแวะไปซื้อเสบียงที่ปากทางขึ้นเขาค้อในตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
หลังจากที่เราแวะกินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางมุ่งหน้าสู่เพชรบูรณ์กันต่อครับ เนื่องจากการเดินทางค่อนข้างไกลนะครับ ตลอดทางเราก็แวะซื้อของกินไปเรื่อย ก่อนเข้าสู่ตัวเมืองเพชรบูรณ์ครับ เพื่อที่เราจะมุ่งหน้าสู่เขาค้อต่อไปครับ
อยู่ที่แมคโครเพชรบูรณ์ค่ะ
โอเคครับ เราจะมาซื้ออะไร
เออเราจะมาซื้อของเอาไปทำอาหารกินที่บนเขาค้อนะคะ
โอเค
มาซื้ออะไรคะ
ซื้อเนื้อกับซื้อเครื่องดื่มครับ
เครื่องดื่มอะไรคะ
เครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวย
ซื้ออะไรคะ
มาซื้ออาหารนะครับที่แมคโครเพชรบูรณ์
ซื้ออะไรบ้างคะ
ก็ซื้อพวกเสบียงพวกหมู เป็ดเห็ดไก่ เพื่อที่จะไปแคมปิ้งบนเขาค้อครับ
วันนี้เรามานอนที่
อันนี้ตรงไหน
The HAUS เขาค้อ
โอเค
ถึงแล้วมืดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องทำกับข้าวกินกันอีก อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ ประมาณ
อากาศกี่องศาครับ
สิบห้า องศา
สิบห้าองศา
อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ เยี่ยม จะไปเดินดูบรรยากาศรอบๆที่พักนะคะ ว่าที่พักคืนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ มีมุ้งนะคะ แล้วก็มีเตียง แล้วก็ ที่นี่ที่พักที่นี่นอนเต็นท์เขาก็มีอุปกรณ์อาบน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ ก็ถ้าใครจะมาก็ไม่ต้องเตรียมมาก็ได้นะคะ ไปนี่ปะ ก็ตรงนี้มันจะมีมุมที่วันนี้เราจะมานั่งทำอาหารเย็นกินกันนะคะ เชฟคะทำอะไรคะ
เชฟกระทะเหล็ก ซอยเจียวสุด
มีเชฟกระทะเหล็กของเรามีเชฟกระมังเหล็กนะคะ
อันนี้คือ พ่อครัวป่ะครับ
อ๋อผมเป็นมือชิมครับมือชิม
อ๋อโอเค
คณะกรรมการครับ
อ๋อโอเคครับ
เป็นคณะกรรมการ
วันนี้จะทำเมนูอะไรดีครับ
ตอนดึกๆว่าจะ
มีกุ้งแช่น้ำปลา
มีกุ้งแช่น้ำปลา
อ่าฮะ
เรามาบนเขาเราต้องกินกุ้งนี่คือ signature ของที่นี่เลยครับ
จริงป่ะครับ
ใช่ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไร
เพราะ
Surf and Turf
ใช่เรามาเรามาภูเขาเราต้องกินจุ้งนะ
ใช่เหรอ
จุ้งจุ้ง จุ้งเผาจุ้งเผา
อ๋อ
เนี้ยเรามาถึงค่อนข้างมืดแล้วก็จะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงถ้าพรุ่งนี้เช้านะคะ มีเวลาเดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศรอบๆที่พักอีกทีนึงจะได้เห็นภาพตอนกลางวันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกำลังจะไปหากาแฟกินนะคะ ก็เดินออกมาจากที่พักกำลังหาว่าจะมีกาแฟสดร้านไหนกินบ้าง
โอเคไปแล้ว
เมื่อคืนชวนอาบน้ำไม่ยอมเมื่อคืนชวนอาบน้ำไม่ยอมมา ตีแบบโอ้
โห สวัสดีครับ
อ่ะเมื่อเช้า สิบสอง องศา
ตอนนี้เท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะประมาณ ยี่สิบ แล้ว
ประมาณใช่ไหม
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันอุ่นแล้ว หรือเพราะใส่เสื้อหนาอันนี้ก็
ถึงแล้ว
ที่สุดเราก็เดินมาถึง
เรียกรถตู้เลยเหรอ
ฮะ
มันมันไม่เป็นสาร
ไอ้กังหันอะไรสตรอเบอรี่นี่หว่า
ไง
ค่ะตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะคะ จริง ๆ ตื่นตั้งแต่เช้าเราแต่ว่าไปหากาแฟกินมานะคะ ก็บรรยากาศรอบๆที่พักของเราที่เราพักกันเมื่อคืนนะคะ The HAUS เขาค้อนะคะ ก็จะเป็นเต็นท์แล้วก็เป็นบ้านพักด้วยนะคะ มาเที่ยวช่วงนี้ก็อากาศดีมาก เมื่อวานตอนที่มาถึงเนี่ยสิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ด ประมาณ สิบเจ็ด องศา แต่ว่าตอนเช้าอ่ะ สิบสอง องศา ก็ใครที่อยากแบบเที่ยวที่ที่อากาศเย็นๆมาแบบที่นี่ตอนนี้แบบดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มานอนที่นี่นะคะ ก็จะมีอาหารเช้าที่พักเขาก็จะเตรียมไว้ให้ด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะมีอะไรให้เรากินบ้างค่ะ
ไงบ้างครับ
หนาวค่ะ
หนาวไหม สวัสดีครับซันต้า หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ออกจากที่พักเพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่โรงเรียนบ้านถ้ำพระจังหวัดเลยนะครับ โดยที่ระหว่างทางเราได้แวะไหว้พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกนะครับ แล้วก็กินกาแฟที่ฟีโน่ลาเต้นะครับ และขนมจีนสาลัดครับ
โรงเรียนแล้วครับ
เพราะว่าอะไรครับ
ตั้งใจจะไปล้างห้องน้ำไปทาสีโรงเรียน
จิตจิตสาธารณะดีมากครับ
ผมว่าหวาน
ใส่แว่น
ไม่ต่างค่ะต่างก็สี ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านถ้ำพระแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเลย แล้วก็เป็นสถานที่ที่เราจะมาทำกิจกรรม CSR กันในวันนี้นะคะ กิจกรรม CSR ของเราจะมีทั้งหมด สอง วันนะคะ คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ที่เราจะมาทำกันก็คือจะเป็นกิจกรรมช่วยทาสีกำแพงห้องน้ำนะคะ นี้พี่ๆเขากำลังทากันอยู่ก็เดี๋ยวเดินไปดูภาพกันว่าแบบเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ
นี่
Action
ค่ะน้องช่วยจับค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มา CSR ของโครงการ PPS ปันน้ำเพื่อน้อง
โอ้รู้สึกอิ่ม อิ่มบุญอิ่มบุญครับ ถึงเหนื่อย เส้นทางเหนื่อยอยู่ แต่ก็มาถึงที่เรามีความสุขครับ รู้สึก happy มากเลยครับ
ครับ
เรา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับพี่
ฮะ
เดินทางเป็นไงบ้างครับ
เขาบอกว่าพอมาถึงอีกห้าโล บอกให้ยูเทิร์นกลับ จบ
อ๋อ
น่ากลัวมาก
ความรู้สึกในวันนี้ค่ะ
วันนี้เดินทางมากว่าหมื่นโค้งเนี่ยเพื่อทำสิ่งนี้เท่านั้นคือการทาสีโรงเรียนครับ
เมื่อคืนเราเราพักที่เขาค้อนะฮะ
ใช่ใช่
เรากินกุ้ง
อืมแล้ววันนี้
เราจะ
วันนี้เรามาไหน
เรามาเลย
มาเลยกินอะไรครับ
เมื่อวานไปหาเขา
ครับ
วันนี้เขาบอกว่าให้ไปเลย
เดี๋ยววันนี้มีตัวตุ่นตัวตุ่นมาเผ็ด
อ๋อครับ
วันนี้
ของที่นี่เลยครับ อาหารมีตัวตุ่น
วันนี้เรากินหอย
อ๋อตัวตุ่นอันนี้กินอะไรนะครับ
วันนี้กินหอย
อะไรครับหอยอะไรครับ
หอยหอยเลยหอยเลยหอยเลย
หลังจากที่เราทำกิจกรรมทาสีห้องน้ำให้น้องเสร็จแล้วนะครับ เราก็ร่วมรับประทานอาหารเย็นกับชาวบ้านที่โรงเรียนวัดถ้ำพระนะครับ บอกเลยว่าอาหารอร่อยมาก และชาวบ้านและครูที่นี่ก็ต้อนรับพวกเราชาว PPS ดีมากเลยครับ จากนั้นเราก็เดินทางกลับที่พักของเรา ซึ่งคืนนี้เราไปพักที่ภูลมโล เออ เอาสิ เฮ้ยอากาศดีมากเลยบอกเลย ตื่นเช้ามาดิบอ่ะ
คมเลยใช่ไหม
นี่ครับชาวคณะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่นี่เป็นไงบ้าง
ร้านที่นี่เป็นไงบ้างคะ หนาว ขนาดเข้าไปนอนในเมืองยังหนาวมากเลยนะคะ อ๋อ
ร้อนมากเลย ร้อนที่
อาบแดดกันหรือยังคะวันนี้
ได้แล้ว ก็มีแล้วครับ
อ๋อ
ลำดับแรกค่ะ ต้องขอเชิญ ซี อี โอ บริษัทของ PPS นะคะ ขอเรียนเชิญดรพงษ์ธรธาราชัยค่ะ
ต้องขอบคุณพี่ๆชมรมที่พาเรามา แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะคัดเลือกเลือกโรงเรียนที่อยู่ไกลๆ แล้วก็ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็ปลอดภัยเขาถึงจะไป แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้พื้นที่เรา ในการมาทำกิจกรรม แล้วก็ขอบคุณมากเลยไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณมากเลยแล้วเมื่อวานอาหารก็อร่อยมาก วันนี้ก็รอกินข้าวเที่ยง ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเดินทางมาร่วมโครงการจิตอาสา PPS ปันน้ำเพื่อน้องของพวกเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆชาว PPS ทุกท่านที่ร่วมกันบริจาคให้กับโครงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าสิ่งของนะครับ และที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์การเดินทางในครั้งนี้ด้วย และติดตามชม PPS News ได้ในตอนหน้านะครับ ว่าจะเป็นตอนอะไรส่วนในวันนี้นะครับ ต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามกันในตอนหน้านะครับ
บริการทั้งดีและด่วน คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ เรื่องความรักเราก็ช่ำชองขยัน แต่ว่าเรื่องงานพอเห็นเป็นพุ่งเข้าใส่